สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนครับ พอกันแรงๆมื้อนี้พี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับ หลายมื้อละบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้มาอัปเดตเบิ่งบักทั่วเฮาก่อนพี่น้อง บักทั่วก็หลายหลายเก็บนำบ่ทันครับ กินนำบ่ทันมันใหญ่ไวโพดยูไก่สาวบึงมันครับ มีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องบักทั่วหน่วยใหญ่ๆเอออ่อนซ้อนได้อพี่น้อง มาเก็บบักทั่วไปตำแซ่บๆครับบักทั่วปลอดสารกรอบๆหวานๆครับผักปังเฮา
นี่หรอสองเมตรเลย
นี่แต่หย่อนงามๆ
นี่ลงไปอาการสิปวดเขียวอีกเลยนี่
กำลังเป็นห่านครับเฮ็ดเป็นห่านไป มีหยังก็ปลูกไว้พี่น้อง
นี่ล่ะเป็นแบบนี้แต่ก่อนสี
ปลูกไว้ถ้าอยากจะกินครับปลอดสารปลอดสารทุกแนวแล้วครับ
เป็นแบบนี้
ต้นแค่เฮาดอกแค่กำลังงามเลยพี่น้องออกหลายหลาย
เชื้ออยู่
สองสามต้นนะครับ แต่ว่าแห่งออกดอกหลายครับ
นั่นแม่ที่จะว่านปวด
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลองที่แรกฝนตกมาว่าแม่นจะเป็นหวก เป็นไข่ไข่กบนะครับ เบิ่งไปเบิ่งมาบ่แม่นพี่น้องเป็นปลาครับ พวกปลาแก้วปลาน้อยปลาแก้วปลาอีกจักหน่อยจั่งสิสอนมันเห็นโตใหญ่ก่อนครับกุ้งหอยปูปลาก็หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าก็เลี้ยงไว้กินเรื่อยๆครับ เลี้ยงไว้แน่กินไปนำแน่ หมุนเวียนกันไปครับ ธรรมชาติ กุ้งพวกหอยเฮามันมาขุดคลองให้บัดนี้ มีปลาพวกปลาค่อปลาหยังก็ขึ้นเรื่อยอยู่ครับให้เห็นอยู่ มีมาให้เห็นเรื่อยๆบักหอย พ่อพันธุ์เอาไม้มาปักไว้ให้มันไข่ ไข่แล้วมันก็จะไข่ลงน้ำครับ มีลูกมีบักหอย หลายเติบแล้วครับ พอได้หมุนเวียนกินกันไป ปลาบ่อนหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าปลาแก้วนี่หลายแห้งเดี๋ยวถ้าแม่นสอนเดี๋ยวบ่าวธรสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อครับ อีกมุมหนึ่งผักสวนครัวผักอีตูกำลังงามพี่น้องยอดกำลังสวยเลยครับ ผักอีตูผักอีตูแม่ติ๋มส่วนหิวครับ มีสุแนวเด้อพี่น้อง โหระพาโหระพาก็กำลังงาม ต้องเบิ่งต้นนี้โหระพางาม บ่าวธรก็เฮ็ดห่าน ตอนนี้ก็เป็นโฮมเป็นเงาไปแล้วครับ กำลังงาม สวยงาม ผักติ๋วกำลังแตกครับ ยอดผักติ๋วมีแต่งามๆพี่น้องรอเห็ดอย่างเดียวนะให้พาสาววึงไปเบิ่งเห็ดอยู่ อันนี้กำลังเจือดสาววึงเพิ่นครับปลูกแซม ของเพิ่นกำลังงาม ขึ้นไปหาบอระเพ็ดด้วยกันนะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็โอ้ย บักเขือบักถั่ว
ยางยางหากินยางมามามา
ที่แหละพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่เลยครับ หวานกรอบดีแห้งเป็น ปลอดสารน้ำล่ะครับ จ้าเอทำอะไรกัน กินอิ่มแล้วมันก็เล่นครับล่อล่อเขานอน ไก่สุดหน่อยสาววึงเพิ่น ปล่อยครับสุดนี้ บ่ดื้อดอก อันนี้ก็จันคุณพ่อพันธุ์มันก็ใส่ ธรรมศาสตร์บ้านเฮานะครับ ใส่จันใส่ เสือนอนกินเพิ่นว่า เดี๋ยวสิอัปเดตไปทางปุ่นพี่น้องมีบักบวบบัก บักลิ้นฟ้ากะ ออกดอกแล้ว เดี๋ยวจังหน่อยก็สิเป็นหน่วยให้ได้อยากได้กินแล้วครับ ไปสิพาไปเบิ่งฟังปุ่นครับผมสาเอสาววึงเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ลูกเพิ่นบ่ฮู้ครับ สาววึง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่กับไก่กับกาเพิ่นครับมีความสุขไป
กับไก่
ไก่น้อยเพิ่นสุดน้อยครับ
ไก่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 
แล้วพริกกระดกคือเก่าแล้วพี่น้อง พุ่น
บดสุดหลายสุดแล้วเนาะ
เออเก็บยามใดขึ้นมาดกคือเก่าอีก
นี่รอแต่แต่อันนี้ปุ๋ยไก่เมื่อวานเห็นมัน
บ่เบิดจักเทื่อ บักฮุงบักเขือครับบักถั่ว อันนี้ก็ต้นแค่อีกต้นหนึ่งครับ ดอกกระดกคือกัน
แต่มันคือบ่ห่อเขาล่ะ
อีกมุมหนึ่งครับห่านเพิ่น
คือบ่ไปเพื่อโดดโอ้ยมันบ่หิวก็เอามาก็เลยตัวไม่ซื้อมามา
ห่านวรเพชรเด็ดเป็นโฮมนะครับไว้ให้ไก่อยู่
ก็เอามาเลยตัว
เป็นโฮมแล้ว
มีไว้ให้มันหยัง
บักบวบครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นห่านห่านบวบกำลัง กำลังออกดอกหลาย อันนี้น้ำเต้าครับ ขึ้นห่านละ รอออกหน่วย กำลังงามเลยพี่น้อง มาฟังผีกับสุดคล้องฟังผีกันครับ คล้องฟังผีคล้อง เพิ่นมาขุดให้ใหม่ กุ้งหอยปูปลาก็พอได้หาอยากหากินอยู่ครับหาใกล้ๆนะนี่แหละพี่น้อง แม่ติ๋ม แม่ติ๋มสวนหิวมีโครงการ มื้อนี้ แม่ติ๋มหยิบ หยิบไอ้ ผะแยงเนาะผะแยงเขียว บักบวบหน่วยนี้สาวหวึงว่าหน่วยแรกครับบ่ต้องเก็บดอกซะ เดี๋ยวพันธุ์เพิ่น กำลังงาม เดี๋ยวถ้าออกหน่วยอีกเดี๋ยวบ่าวธรสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติครับ มีความสุขไป
น้ำเก๋าไปกินก๋วย
เบิ่งที่ล่ะพี่น้องผักติ๋ว นี่ครบสุอย่างอีหลีได้อยู่นี่ ติ๋วยอดงามๆโอ้ย แกงเห็ด แกงใส่เห็ดเนาะ คักแหน่ข้างล่างก็กำลัง กำลังแตก บ่าวธรตัดออกไม่เห็นแตกไหมครับกำลังแตกยอดงามๆเลยพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเอาผักติ๋วไปใส่เห็ดเด้อผู้ใดเก็บเห็ดใดก็ได้ เนี่ยครับ อัปเดตให้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้ลงดอกแต่ว่า
ทางใส่
แต่ว่าแม่ติ๋มส่วนหิวกำลังอัน หยิบแล้วครับผาแยง
อืมเบิ่งสิถือให้
อันนี้ทางเขาเพิ่นว่า ทางปล่อยหอยเข้าไปในนี่ละเลี้ยงหอยไว้
อืม อืมอืม
หอยพันธุ์สีทองแล้วเนาะ
อืมพันสีทอง
อืม
อันนี้เนี่ยมีปองมันอยู่
โครงการ โครงการแม่ติ๋มสวนหิวครับ
เลี้ยง
เบิ่ง
เลี้ยงไว้ถ้ากินล่ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆเนาะ
เพราะว่ามันมีคลองเนาะคลองน้ำมันก็สะอาดนะ
ตัวใด แม่นตัวใดใหญ่อั่นเฮาก็จับจับขึ้นมาเนาะ
แม่นเวลาไปหาแนวอยากแนวกินก็เห็นก็สิเอามาเลี้ยงให้มันอ้วนๆเอาหัวอาหารให้มันกินแม่น
อืมเก็บมาไว้เรื่อยๆสะสมไปเลี้ยงไปเรื่อย
ก็จั่งสิพากันนั่น
ๆลงตรงคลองที่ว่าเมื่อกี้บ่าวธรถ่ายเบิ่งแล้วพี่น้อง
มัก กินกับตำบักหุ่งดอกเนาะใส่ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
อืม สาวบึงเพิ่นมักกินครับ
อืม อืมข้าวสวยของ
ก็ ยามแลงยามง่ายมากะแม่ติ๋มสวนหิวกะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษเด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่ปากน้ำเนาะอุ้ยเบิ่งติล่ะ เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง
เอียนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมีเอียนนำเด้
แม่น มีออมเอียนนำ
ออมเอียนละน้อย
<laughs> เหลือน้อย แต่มื้อนี้เมนูแลงครับ โอ้ยหน้าตาเพิ่นเป็นตาแซ่บซะ ใส่ล่ะ ทัพพีไปใส่วะ สีแล้วครับพี่น้องค่ำมาแลงมา
ห้อง
สาวเวิงเพิ่น เฮ็ดหน้าที่เพิ่นคือเก่าล่ะครับ เลี้ยงลูกเจี๊ยบหน่อยเพิ่น
กินบ่ลูกกินบ่
เพิ่นติล่ะ
อืม
ฮู้จักความได้เด้อพี่น้องนี่
น้อยเห็นแต่ความค่ำมาก็ฮ้อง
อืมคันว่ายามมื้อเช้ามาเนี่ยแล่นเข้าซุ่มเลยนะ <laughs> ฮู้ว่าเจ้าของสิได้กิน
เออ
<laughs> แยกเลยนะบ่ต้องบอกยากเลยนะ
ย้าน ย้านเอื้อยจิก
นี่เพิ่นก็สินอนแล้วครับที่นอนเพิ่นค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้ว
สินอนเพิ่น
ที่นอนน้อยๆเพิ่น
สินอนน้อยน้อยกำลังเพิ่น
ยามเว็นก็ได้ร่มตัวนี้แหละครับเป็นร่มเป็นเงาไว้ให้ไก่อยู่เล่นไปพี่น้อง กำลังงามครับบอระเพ็ด กำลังเป็นห่าน บ่าวธรว่าจะต่อออกมาอยู่ครับยัง บ่ทันได้ตัดใหม่อยู่พี่น้องหาตัดใหม่ก่อนครับ
เฮ็ดต่อ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวสิชวนสาวหวึงไปตัดใหม่ก่อนว่าจะต่อออกไปพุ่นล่ะพี่น้องมันเป็นห่านใหญ่ๆพอได้ นอนหรือ
บ่เอากระปูดำมาเบิ่งล่ะ
เบิ่งไก่เบิ่งกาไป จากคลิปที่แล้วบ่าวธรว่าสิไปอั่นถ่ายไข่เป็ดเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เดี๋ยว
เออบ่ได้เบิ่งไผไปเบิ่งกันน่ะ
ไปสาวหวึงพาพี่น้องเราไปเบิ่งไข่เป็ดเบิ่ง
โอ้
อืมได้จักโตละเป็ดใหญ่เฮาละครับเดี๋ยวสาวหวึงพาไป
สิแนมเห็นบ่ล่ะสิไปเบิ่งฝั่งใดล่ะ
เห็นอยู่ดอก กำลังจะนอนพี่น้อง ค่ำละ เพิ่นกำลังสินอน พู้นไข่เพิ่นอยู่ข้างล่างครับ ขาวๆพุ่นละ เพิ่นไข่ไว้มุมพุ่นเขายากโพดคอกเพิ่นก็ได้ แม่ติ๋มว่าประมาณ เจ็ดแปดหน่วยนั่นแหละพี่น้อง แล้วจะบ่าวธรก็สิฟักเอาลูกมัน ให้มันออกลูกก็สิเลี้ยงเอาลูกเป็ดอีกครับ อย่างทั้งเป็ดทั้งไก่น่ะพี่น้อง ภารกิจของเพิ่นแต่ละมื้อพี่น้อง
<laughs> นอน
<laughs> ได้เวลานอนแล้วครับ
มามา
นอนแล้วแล้ว
ไก่หลายรุ่นเนาะ
หลายรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองสามสี่ห้าตอนนี้ก็คือ
มันไข่บ่พร้อมกัน
ตอนนี้คือรวมเนาะ
ฝนบ่ฝนมันตกกันนะมันก็เลยไข่หลายรุ่นเด็กมาเบิ่งว่านี่
อืม ตัวน้อยก็นอน
หลายหลายรุ่นสามรุ่นพู้น
กัน เจ็ดแปดโตนี่แหละพี่น้องรุ่นนี้ครับ
ไปนั่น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 
อืม
อืมอืม
มันก็จะได้เวลานอนละ
ไปนอนนอนลูกไป
เขียวๆแน่
ไปไป
ไป
เอวเนี่ย
นอนนอนนอนค่ำแล้ว
นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง
อืมหลายรุ่นซะเหลือเกิน
หลายรุ่น
<laughs> เอาตัวน้อยไปก็จะเหลืออีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นนี้ก็นอนอีกอีกหม่องหนึ่งคนละหม่อง รุ่นนี้ก็กำลังงามครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสาม กำลังโตงาม ก็รอ เอารุ่นน้อยนอนก่อนแล้วรุ่นใหญ่บัดนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาอัปเดต แลงๆบรรยากาศแลงๆให้เบิ่งครับบรรยากาศธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับเป็ดกับไก่ครับ ปลูกผักปลูกมีกินเอาเองครับผมปลอดสาร ซุมื้อนี้ตลาดก็แพง อิหยังก็แพงเบิดครับ อันใดเราปลูกได้ก็ปลูกกินไป ซอยประหยัดเราไปอีกทางหนึ่งครับผม มื้อนี้เมนูกับข้าวแลงแม่ติ๋มชวนหิวมีเพิ่มอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง เคยกินบ่น้อป่นดักแด้ซะ โว้ย แต่แซ่บหากินยากอยู่เด้อครับป่นดักแด้ เดี๋ยวให้แม่ติ๋มจัดการก่อน มากินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ มีแต่แนวแซ่บๆแกงขี้เหล็กใส่ปากน้ำ ป่นดักแด้อีก นี่บักถั่วก็เก็บมาครับแม่ติ๋มเก็บมา พอเก็บไปกินบ่ทันนั่นล่ะพี่น้องมันใหญ่ไวโพด บ่าวธรก็มักบรรยากาศนั่นนี่แหละพี่น้องแลงๆลงมา เป็นฮอดบ้านฮอดซองเฮาเนาะคนไปอยู่ต่างแดนแน่ครับ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางไกลแน่บ่าวธรเบิ่งบ่าวธรเป็นสื่อผ่านเด้อพี่น้องพอได้คิดฮอดคิดถึงบ้านเฮาครับเสียงกาวงกาเว้าฮ้องครับค่ำมาแลงมายามเช้ามากะกาเว้ากาเว้าอยู่หั่นนะครับอยู่นี่แม่ติ๋มเพิ่นกะมักปลูกครับซอยกันนั่นแหละบ่าวธรแน่สาวหวึงแน่ครับโหระพาพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศแลงๆโอ้คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเริ่มค่ำแล้วครับเปิดไฟให้แสงสว่างเบิ่งพี่น้องเปิดไฟแล้วก็งามไปอีกแบบหนึ่งครับจัดสรรปันส่วนทันทีเป็นห่านเป็นเงาเป็นห่มเป็นเงาให้เฮาครับ
แบบนั้น
เรียบร้อยครับพี่น้องกับข้าวแลง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มากินข้าวแลงนำกันครับกับ สาวบึงแม่ติ๋มส้นหิวครับคุณพ่อพันธุ์กัดเรียบร้อยไปแล้วครับผม
แม่น อันนี้หยังเกาะปากน้ำบ่
ปากน้ำแกงขี้เหล็ก
ออมเออแกงขี้เหล็กเนาะแกงใส่ขี้เหล็ก
ใส่ปากน้ำ ขี้เหล็กที่บ่าวธรกับสาวบึงไปเก็บมาครับ
อืม
แม่ติ๋มเอามากะมาแกงใส่ปากน้ำ
เอามาแกง
อันนี้กะ
ป่นดัก
ป่นดักแด้พี่น้องอันนี้ก็ผักติ้วเฮานั่นนะครับผักเดียวที่ว่าบ่าวธรถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องบักเขือบักถั่วกับผักในสวนเฮาครับปลอดสารทุกอย่างพี่น้อง
ป่นดักแด้ อืม เดี๋ยวผัก อยู่ในสวนแหละพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ซื้อมา อยู่ในสวน
มากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
นะ แม่นเนื้อฮ้อนๆ
สาววึงสาววึง
อาบน้ำเลยพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแห้งหลาย
<laughs> ซิมให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่สดแซ่บๆจักคำแหน่
เนาะ ชิมอิหยังชิมอันนี้บ่
นี่นี่ล่ะป่นดักแด้เฮานี่แหละ
อืม
ของแซ่บอีสานเนาะล่ะครับ
แม่นแซ่บๆนะพี่น้อง
เออมากินข้าวแซ่บๆกับบ่าวธรสาวบึงแม่ติ๋มชวนหิวนะครับ
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บเนาะ
สำหรับคลิปนี้บ่าวธรก็สิขอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆครับ
ฮะ อัปเดตให้เบิ่งให้ซื่อแล้วมื้อใดเอาหอยเชอรี่ลงก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งดอกพ่อแม่พี่น้อง
อืม <laughs> แม่นสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับแม่ติ๋มชวนหิวครับ
แม่น
ว่าอยากเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ไว้กินไว้
ขอบคุณหลายๆผู้ที่เพิ่นกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า
แม่นครับผมทุกคอมเมนต์นะครับ โอ้ยคอมเมนต์หลายแฮงพี่น้องเอ้ยดีใจหลายครับผม
ฝากกดไลก์เนาะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อให้ทีมงานเรา
<laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องก็สิสู้ไปเรื่อยๆครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆ
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องแม่นจ้า แม่น ผู้ใดเพิ่นมาอันนี้เนาะเพิ่นมาตอบคอมเมนต์เพิ่นอันนี้ให้ซะเบิ่งซะเบิ่งก็สิไปเยี่ยมบ้านเพิ่นคือกันล่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> แม่นครับผมให้กำลังใจกันและกันครับ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับ
เนาะ ขอไปส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องสิพากันกินข้าวกินน้ำก็พากันนอนก่อน
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
สาวเวิงครับ มากินข้าวนำกันพี่น้องโอ้โห
บ่มีหยังหลายอย่างดอกมื้อนี้มีแต่แม่นกับข้าวบ้านบ้านเราพ่อแม่พี่น้อง
แต่เนี่ยเป็นตาแซ่บ มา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 พี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
แม่น